สวัสดีครับ ผมอาจารย์เชษครับสำหรับวิดีโอตอนนี้จะพามาเขียนแบบบ้านแบบนี้กันครับ เริ่มเลยครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการเลือกใช้ layer นะครับ ซึ่งเป็น layer ผมตั้งไว้จะมี center line นะครับ ผมดับเบิลคลิกที่นี่ให้เป็น current layer นะครับแล้วก็ปิดหน้าต่าง layer ไป จากนั้นจะใช้คำสั่งเมนู draw นะครับ จะเป็น rectangle นะครับ คลิกซ้ายนะครับ จากนั้นคลิกที่ไหนจะได้ของแบบนะครับ จากนั้นนะครับกำหนดค่า dimension เป็น d enter ครับ โดยที่ค่าในแกน x นะครับเท่ากับ 6,000 enter ค่าในแกน y เท่ากับ 8,000 enter นะครับ แล้วคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นให้คลิกที่เส้น center line ที่สร้างแล้วก็พิมพ์ x enter เพื่อระเบิดทิ้งครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ o นะครับ แล้ว enter เพื่อใช้คำสั่ง offset จากนั้นให้ระยะเท่ากับ 2 เมตรนะครับ จากนั้นคลิกที่เส้นด้านบน ลงมา 2 เมตรนะครับ จากนั้นนะครับคลิกเส้นต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่เท่ากับ 3 เมตรได้แล้วนะครับ ทีนี้คลิกเส้นนี้ครับลงมานะครับ เท่ากับ 1,200 1.2 เมตรนะครับ โอเค ทีนี้เส้นที่เราจะตัดคือเส้นนี้นะครับ พิมพ์ F enter นะครับ R R enter นะครับแล้วพิมพ์0 enter นะครับ แล้วคลิก 1 คลิก 2 ตัดเส้นตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะสร้างแนวผนังนะครับ ผมใช้คำสั่ง layer ก่อนนะครับ เรียก layer wall ที่สร้างไว้นะครับ ดับเบิลคลิกให้เป็น current layer นะครับ จากนั้นพิมพ์ ml ครับ ml เสร็จปั๊บนะครับ เลื่อนดู option นะครับ กด scroll ลงมาโดยที่ scale นะครับ enter ให้เท่ากับ100 นะครับ enter นะครับ จากนั้น option ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น justification นะครับ enter นะครับ โดยเลือกเป็น zero enter นะครับ จากนั้นนะครับก็เดินรอบเลยครับ ซูมเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าสุดแล้วคลิกขวานะครับ enter ต่อไปนะครับก็ ml อีกครั้งนะครับ enter นะครับ ใช้ค่าเดิมเลย คลิกครับ จะเป็นคำสั่งเดินเส้นคู่นะครับ ได้แล้วคลิกขวา enter นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่ด้านนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา enter นะครับ ทีนี้เส้นตรงนี้ให้เส้นลายมาหนึ่งเส้นนะครับ ที่ตำแหน่ง mid point จากนั้นนะครับ เปลี่ยนค่า property ของเขาเป็น center นะครับ โดยพิมพ์ ma match prop นะครับ match property แล้วก็คลิก แล้วก็คลิกนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง ml อีกครั้งนะครับ คลิก แล้วก็คลิก จากนั้นคลิกขวา enter ครับ ก็จะได้แนวผนังเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็จะวางบล็อกประตูก่อนนะครับใช้ประตูตัวนี้นะครับที่ 1,000 จากนั้นคลิกซ้ายนะครับ วาง ทีนี้ก็คลิกครับ แล้วก็นำไปวางข้างล่างตรงนี้ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง move ครับ คลิกขวาเลือก move ซูมเข้าไปที่ลูกบิดนะครับ จากนั้นนะครับ เอาเข้าตรงนี้นะครับ บิดออกมาก็จะชนตรงนี้พอดีนะครับ จะเหลือเศษนิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะ copy นะครับ เอาไปใช้กับด้านบน copy ไปเลยนะครับ โดยที่ห้องนี้นะครับ ผมต้องกลับออกมาอีก นะครับ ใช้คำสั่ง rotate นะครับ ro enter นะครับ เลือกวัตถุคลิกนะครับ แล้วก็ rotate โอเค มาทางด้านนี้นะครับ แล้วทีนี้ใช้คำสั่ง mirror ครับ mi enter นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็คลิกตรงกลาง แล้วก็ mirror จากนั้นเลือก yes เพื่อลบวัตถุนะครับ จากนั้นนะครับ move ขึ้นไป แล้วนะครับ คลิก ลูกบิดเหมือนเดิม เอามาตั้งฉาก จากนั้นนะครับ ผมจะพิมพ์ L enter ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ คลิก จากนั้นผมพิมพ์ mi นะครับ เลือกประตูบานนี้เพื่อคัดลอกไปที่ตำแหน่งของห้องนี้นะครับ แล้วก็เลือก no นะครับ จากนั้น mi อีกครั้งหนึ่ง คลิกนะครับ จากนั้นเลือก no นะครับ ก็จะได้ประตูครบทุกจุดตามที่ผมต้องการ ลบเส้นอ้างอิงนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้บล็อกนะครับ ทีนี้มาดูที่ living room นะครับ ก็ใส่บล็อกเข้าไป ผมวางไว้บริเวณนี้แล้วกันนะครับ ที่นั่งโซฟาแล้วก็พรม นะครับ จากนั้นนะครับเป็นห้องนอน ห้องนอนก็ใช้บล็อกตัวนี้ครับวางเตียงลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยจัดทีหลังนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะคอมตรงนี้ คลิกระวางนะครับ จากนั้นก็หันหน้าเขาโดยการคลิกคลิกขวาเลือก rotate นะครับ โอเค จากนั้น move ครับ M enter เลือกวัตถุนะครับ แล้วก็ move จากนั้นนะครับ ตู้เสื้อผ้าคลิก พิมพ์ RO enter rotate นะครับ enter เลือกวัตถุ คลิกหมุนนะครับ จากนั้นนำมาวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ขอ วางไว้มุมนี้แล้วกัน โอเค ต่อไปก็ส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็เริ่มจากโถปัสสาวะนะครับ เอามาวาง แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับ ตัวนี้เป็นการวางแบบประมาณการนะครับ ไว้สำหรับฝึกหัดไม่ได้จัดระยะนะครับ แล้ววางไปเลยนะครับ แล้วก็บล็อกของตัวชักโครกนะครับ วางลงไป อ่างอาบน้ำนะฮะ จะหรูหรานิดนึงนะครับ อ่างอาบน้ำโอเค ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัว ไว้ระบายนะครับ น้ำ FD นะครับจำชื่อจริงไม่ได้ละ แล้วก็จะมี mirror ครับไปอีกด้านหนึ่ง ใช้ตรงนี้แล้วกัน มี 2 จุดนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ชุดเครื่องครัวนะครับ ซิงค์ล้างจาน ทีนี้อาจจะไปวางที่ริมผนัง คลิกนะครับ แล้วก็ move นะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็จะมีเตาแก๊ส1ตัว คลิกครับ จากนั้นก็วาง ก็ใช้คำสั่ง move นะครับ ใช้กับบล็อกนะครับ ใครสนใจบล็อกพวกนี้นะครับ หรือแบบแผ่นนี้นะครับ ปัดขวาทักไลน์ได้เลยนะครับ ทักไลน์ Official นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแจกให้ในไลน์นะครับ หรือถ้าหากว่าดูจาก YouTube หรือ Facebook นะครับ ก็ทักในช่องแชทนะครับ หรือลิงก์ไลน์ Official นะครับ วางโต๊ะกับข้าวโต๊ะทานข้าววางตรงนี้โอเค ก็ประมาณการนะครับ ส่วนเดี๋ยวพวก พันไอพวกนี้เดี๋ยวไปเล่นกันเองนะครับ พวกที่เป็นราวกั้นนะครับเดี๋ยวจะไว้แค่นี้ก่อน จากนั้นผมก็มาที่นี่ครับ ที่แบบ จากนั้นนะครับผมปิดหน้าต่างกรอบนี้ไป และพิมพ์ mv ครอบนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน แล้วจัด scale scale ที่ใช้ในแบบแผ่นนี้1:30 โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นล็อกกรอบไว้นะครับ ไม่ให้เลื่อน จากนั้นพิมพ์ LTS ครับ แล้วก็ line type scale นะครับ เท่ากับ 15 ต่อไปก็ให้ขนาดนะครับ ก็จะมาที่ dimension นะครับ เลือก dimension linear คลิกที่ center นะครับ จากนั้นนะครับ ก็กว้างคูณยาวของห้องนะครับ ตัวนี้บอกเป็นแนว center สำหรับประตูหน้าต่างและเสา ลองไปเล่นกันเองนะครับ เดี๋ยวติดต่อทักไลน์ Official นะครับ ต่อไปก็ continue dimension นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ คลิกขวา enter นะครับ แล้วก็ดึงตรง 8 เมตรนี้ออกมา จากนั้นเลือก continue dimension อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเลือก select นะครับ ใช้ dimension ตัวนี้ คลิกนะครับ คลิกนะครับ คลิกขวา enter นะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็ดึงออกไป เรียบร้อยครับ ส่วนการให้ชื่อห้องนะครับ ก็พิมพ์ text เลยครับ พิมพ์ t enter นะครับ กวาดออกมานะครับ จากนั้นก็อย่างเช่น bedroom พิมพ์ไปเลย นะครับ แล้วก็ Ctrl A นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดฟอนต์เป็น 5 เป็นต้นนะครับ แล้วขยายออกมานะครับ วางไว้แบบนี้เลยนะครับ และถ้าหากว่าอยากได้ฟอนต์แบบในต้นฉบับนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ Ctrl A เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่ ตรง text นะครับ พิมพ์ H 1 ครั้งครับ เลือก hand 1 นะครับ ก็จะได้เป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ ไว้ใช้งาน